คลิปวันนี้จะขอพาทุกคนมา vlog เที่ยวงานเทศกาลหนังสือใจกลางเมืองกันค่ะ และตอนนี้นะคะเรากำลังอ่านหนังสือเรื่อง The Stranger Diaries ไดอารี่เล่มนี้มีฆาตกรช่วยเขียนของสำนักพิมพ์น้ำพุค่ะ อ่านไปได้ต้นเรื่องก็รู้สึกว่าเป็นหนังสือที่อ่านเพลินมากนะ มีความฆาตกรปริศนาที่ฆาตกรทิ้งไว้ มีปมต่างๆ ให้เราอะร่วมลุ้นไปกับหนังสือเล่มนี้ ไว้อ่านจบยังไงแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังกันค่ะ ไปที่งานกันเลยดีกว่า งานหนังสือที่มาวันนี้นะคะ ชื่อว่า Read Fest เขามาในธีม Exercise Idea ออกกำลังกายสมองค่ะ จัดที่สนามกีฬาแห่งชาติก็ตรงตามธีมเลย เป็นการร่วมมือกันระหว่าง TK Park กับกรมพละศึกษานะคะ ซึ่งทุกคนในงานน่ารักมากอะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล วันนี้ได้อะไรมาบ้าง
เล่มแรกที่เราสองคนได้เหมือนกันนะคะ
Nose Note เป็นเรื่องเกี่ยวกับกลิ่น
ก็ขอเล่าที่มาก่อนว่าทำไมเราสองคนถึงได้เล่มนี้
หนังสือเล่มต้องนี้ให้คุณอ่านป.2 เซตนี้ให้คุณอ่าน หรือสมมติมี50เล่ม
นี้อะไรเงี้ย
อ่า
แต่ว่า ซึ่งหมายถึงว่าพี่ตั้มมองว่าถ้าให้เลือก
คือที่งานอ่ะจะมีจัดเวิร์กช็อปด้วยนะคะ แล้วก็เราสองคนก็เลยตัดสินใจไปทำเวิร์กช็อปผสมกลิ่นของตัวเองอ่ะได้เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเอาไว้ห้อยตู้เสื้อผ้า ห้อยในรถอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ถูกต้อง
ซึ่งแบบก็ทำเป็นกลิ่นของตัวเอง ปรุงกลิ่นของตัวเอง
ใช่ แล้วคือกลิ่นเขาเยอะมากแบบให้เลือกเยอะมาก
แล้ว ใช่ 24กลิ่นแล้ว
แล้วเราก็ผสมมาประมาณ 20 แล้ว 20 กลิ่นอยู่ในนี้
อยากให้เด็กอ่านแล้วก็แบบมาพูดคุยกับครู ผมว่าครูควรจะมีบทบาท support
อันนี้เป็นหนังสือที่พี่เขียนเองนะคะ
เพื่อจะทำให้ผมคิดว่าจะทำให้การศึกษามัน
ก็เป็นคนเขียนตั้งทำเรื่องกลิ่นโดยเฉพาะเลยปกติจะมีเวิร์กช็อปอยู่
ดีมากขึ้น
ไอ
เกษมสันหนึ่งฝั่งตรงข้าม
วิธีการเนี้ยมันน่าจะช่วยยังไง
ถ้าเผื่อแบบมีเวลาจะเป็นการสอนปรุงกลิ่นขึ้นมา
แน่นอนครับการศึกษาถ้าสมมติว่าเป็นระบบการศึกษาไทย
เป็นกลิ่นของตัวเองอะค่ะแต่อันนี้พอดีมาออกงานแล้วอยากหาอะไรที่มันง่ายแบบไม่ซับซ้อนมากก็เลยมาเป็นอันนี้ซึ่งเป็นถุง
ก็คิดว่าอย่างที่บอกคือการศึกษาระบบการศึกษาไทยอ่ะเหมือนเป็นกล่องที่เราต้องรู้ A B C D
หอมแต่ก็เป็นกลิ่นที่คัดเลือกไว้ให้แล้ว
แต่สิ่งที่อยู่นอกเหนือจากกล่องเนี่ย
ที่บอกว่าหยิบมั่วๆซั่วๆก็น่าจะได้แต่ถ้ามันมีเรื่องราวเล่า
เด็กจะไม่รู้เลย ซึ่งไอ้สิ่งที่อยู่นอกเหนือจากกล่อง มันจะอยู่ในหนังสือนั่นแหละ
เหมือนถ้าสมมติเรารู้ว่าเราชอบอะไรประมาณเนี้ยการผสมมันก็จะสนุกขึ้นไป
ถ้า เรากำหนดหนังสือดีๆให้เด็กอ่าน เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้น
ใช่
แล้วมาแลกเปลี่ยนคุยได้
ซื้อเลย Avocado Book
แต่ระบบนี้ครูก็ต้อง
ได้ ได้กับ
กล้า
ที่เป็นคนเวิร์กช็อปก็คือเป็นเจ้าของร้านอ่ะเขาก็เป็นนักเขียนหนังสือเล่มนี้เองนี่แหละค่ะ ก็เลยได้ไปคุยกับเขามา แล้วก็ไปขอลายเซ็นมา
นี่เซ็นชื่อไหม หรือว่าเอาแค่นี้พอ
ได้ค่ะชื่อด้วยกัน
ชื่ออะไรนะคะ
JANJAO
JANJAO เย่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ไปทำถุงห่อ
น่ารักมากเลย
ใช่ <laughs>
แล้วเราก็ไปเดินเล่นนะคะ เก็บคอลเลคชันสแตมป์ของงาน มัน cute สุดๆทุกคน นอกจากนี้นะคะในงานก็มีกิจกรรมแบบเยอะมากๆเลย มี Exhibition ให้มาเดินชมงานนิทรรศการกันได้ แล้วก็มี Book Swap ให้มาแลกหนังสือกันได้ด้วย ซึ่งงานเนี้ยมีมาให้แลกเป็นร้อยเล่มเลยนะ แล้วเราก็ไปเดินในงานต่อนะคะ ก็ได้มาทั้งหมด 3 เล่ม
โอเค แล้วก็ต่อมาเป็นอีก2เล่มที่ได้มาแอมได้เล่มเดียว
อืม <chuckles> เล่มเดียว
พิษรักสั่งตายก็คือโดนขายมาโดนพี่ที่บูธขายมา เขาบอกว่าเป็นหนังสือขายดีอันดับที่2ของเคโงะรองจากกลลวงซ่อนตาย
อืม
มันเป็นเรื่องราวแบบคล้ายๆกันก็คือเป็นเรื่องราวของเราอ่ะจะรู้ตัวฆาตกรว่าเป็นใคร แต่ว่าเราอ่ะจะไม่มีหลักฐานว่าเขาเป็นฆาตกรจริงๆก็เลยเหมือนแบบต้องไปตามหาฆาตกรกัน มันก็จะมีความคล้ายกับกลลวงซ่อนตายก็คือเราอ่ะจะรู้ตัวฆาตกรอยู่แล้ว
อืมอืม
ประมาณนั้น แล้วก็เล่มที่3เล่มสุดท้ายปริศนาดาวเคราะห์ X planet อันนี้ได้มาจากบูธ50 บาททุกคนรู้สึกว่าคุ้มมากเพราะว่าเล่มหนาแล้วก็50 บาทเอง
หนามาก <chuckles>
ถูกต้อง คือโดนตกมาเพราะว่ามันเขียนว่านวนิยายแฟนตาซีไซไฟด้วย เขาบอกว่าเป็นเรื่องราวของการค้นพบดาวเคราะห์ดวงที่10ของระบบสุริยะ
อืม
แล้วนาซาก็ได้ส่งนักบินอวกาศ10คนไปสำรวจดาวนี้ แล้วก็ได้พบกับแบบสิ่งมีชีวิตต่างๆ แล้วก็มีพลังวิเศษ มีเวทมนต์ มีการนองเลือดสงครามการต่อสู้อะไรด้วย คิดว่าน่าจะแบบครบรสอยู่ ก็เลยซื้อมาค่ะ50 บาทเอง
คุ้มสุดๆหนาขนาดนี้นะคะ
คุ้มมากใช่
<laughs> หนักมากๆด้วย
หนักมาก
อืม
อันนี้ก็เป็น3เล่มที่เราได้
อืมก็มีประมาณนี้
ใช่แล้ว
<chuckles>
โชว์ยังไง
และสิ่งที่ชอบเลยในงานนี้ก็คือมันไม่ใช่มีแค่หนังสือเป็นความเรียงยาวๆของผู้ใหญ่ แต่จะมีหนังสือการ์ตูนสำหรับให้เด็กๆได้อ่านกันด้วย และหนังสือในงานนี้ก็ลดราคาด้วย อย่าง Library House เนี่ยก็ลด 50% เลย มี 15% ด้วย 20% ด้วย ปะปนกันไป สามารถมาเลือกซื้อกันได้ค่ะ
งานดีมากทุกคนอยากให้มากันคือแบบว่า
เพลงเพราะด้วยนะ <chuckles>
เพลงเพราะมากชิลมาก แล้วก็มีโซนแบบ read space เป็นเหมือนแบบ library เป็นห้องสมุดสามารถหยิบหนังสืออ่านได้ฟรีได้เลย
อืม
ใช่ แล้วก็มีขายหนังสือมีเวิร์กช็อปมีพวกของน่ารักจุกจิกจุกจิก
แล้วก็มีโซนอาหารด้วยด้านนอก <chuckles>
ถูกต้อง อะไรอร่อย
ดี ไส้กรอกของทอดค่ะของทอด
ไส้กรอกอร่อย
<chuckles>
ใช่ แล้วก็ไข่เจียวน่ากินมาก แต่ยังไม่ได้กิน
ใช่ โอเค
โอเค ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
<chuckles>
วันนี้มาแบบสั้นๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ทอล์กพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของหนังสือนะครับ มาพบกับดนตรีนะครับที่จะปิดท้ายวันนี้ครับที่จะปิดท้ายวันนี้
นี่
อ๋อเข้าใจแล้ว <chuckles>
คือเสียงมันจะแบบ ปัก
ปึกเออ
เฮ้ยมีแมวด้วย
มีแมว
แมวมีไหมแล้วก็จะพุน
เจ้ามือสองข้าง
หลา